เลื่อนเลยนะครับ รายการของไฟมืออื่นนะครับ เพิ่มเติมและแก้ไข ทีมงานเด่นนภาล่องยี่เบิกฟ้าน้องนับตังสอบุญโฮม ยืมหนามาเขาขวัญโพเจริญสามเทพ น้องเจนนี่ แอดเทวดาสอราชวงศ์ น้องสปายบวกที่ที่ริ้วสีในนามนาคอนเสาเรา เจ้าหัวหน่อยในนามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหวานเจี๊ยบ ออดหน่อยลูกปันโพนกุ้งเจริญทรัพย์น้องกัปตันสีทุกทำทั่วเรือขาสั่งลุย ที่รายการมือขึ้นนะครับ
เพราะว่าได้เงินจากเฮียตี เอาไปใช้บ่เป็นนะครับ
อ่ะก็ต้องเรียนละย่างก็ได้ดอกโอ้ย
เขาจะซื้อให้มันหมด
อดตอนหุ่นเราหยาดเราลมนั่นดอก เอาให้ไอ้มองหมดละ ไอ้เรื่องทางลาไหมเออ คนขึ้นกับปุ๊บสมเลยล่ะเนาะเอ้ยที่มันอ้วนท้วนสมบูรณ์
เออหูจักเว้าเนาะตุเจ้า
แบกนักแล้วนะครับอีกบั้งนึงนะแบกนักแล้ว
มือนไปขายบัตรน้ำอ้อมเลยอีหลากำแพงเด้อ
สำหรับวันนี้นะครับที่เด็ด
ผลงานของนาซ่ามือนี้ที่เป็นรูปลักษณ์แบบไหนโปรดติดตาม สภาพดินฟ้าอากาศเป็นใจดีเหลือเกินขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนอย่างได้หลายขอคะแนนนาซ่าประเทศไทยโจ
สามสองหนึ่งไป มาเรือมา
เออ โอ้ยจะไม่งาม ที่นี่เลย
เสียนัดสั่งลุย เลือดมากมาก ไปอีก ดันไป ดันครับครับ โน้มโต หางว่าง เอาหลังฟ้าเรียบร้อย เสียนัดสั่งลุยนาซ่าประเทศไทย การสปีดจากต้นทางไปจนถึงจังหวะสุดท้ายนั้นทำดีแล้วสำหรับทีมงานนาซ่าประเทศไทย เอาหลังฟ้านะ ตอนลูออกมาจะเป็นยังไงต้องติดตาม
ในปลายหางหนักเป็นเอียงอาโซเอียงโซฟาเบาๆ เบานี่เบานี่
ลงอีก ลงอีก ลงอีก
สูงลงดีอีกต่างหาก
นี่
อ่าติดกำลังไปได้แอเด้อ ติดกำลังลงไปหา
เมฆดำหนา สามร้อย สามสิบผ่านไป
อ่าลุลงมาเป็นป่าขาวจองแกงๆนะพี่น้อง ป่าขาวจองแกงนะครับ สามร้อยสี่สิบผ่านไป ลงมาเป็นป่า ดำดำแค่ลายทางนะครับ แน่นอนของเขา เสียนัดสั่งลุย อภิน้องต้องจะเก็บด้านขวามือของป่าก้อนดำๆเป็นตัวโง่แล้วก็มีขีดลายทางร่องรับพี่น้องนั่นคือตำแหน่งงานของนาซาประเทศไทย หกสิบกระถามแล้วนะครับ หลุดมาเป็นป่าพื้นเดียว เอ้ยเนี่ยนอนบักเหลี่ยม มือว่านนี่จักเป็นหยังนะครับ ตามลงมา เวลาสามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้า นาซ่า